สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีที่ดินสวยๆนำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงย่อมๆนะครับข้างๆกับตลาดอเงินนะครับถนนสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบสามเข้าซอยมาเพียง สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับอันนี้ถนนซอยถนนซอยกว้างนะครับกว้างแปดเมตรกว่านะครับน่าจะถึงเก้าเมตรด้วยนี่นะครับ ก็แปลงนี้เลยแปลงนี้เลยที่ปลูกกล้วยอยู่นี่นะครับไปเดี๋ยวเราไปชมแวดล้อมกันนะครับ นี่แปลงนี้เลยแปลงนี้เลยเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับอยู่ในซอยสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบสามนะครับเข้าซอยมาเพียงสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับหน้าปากซอยก็จะเป็นแยกไฟแดงที่จะเลี้ยวเข้าจตุโชตินั่นเองนะครับออกปากซอยไปเลี้ยวขวาไปนิดนึงนะครับประมาณสักร้อยเมตรก็ตลาดอเงินอ่าเลยไปอีกหน่อยก็สำนักงานเขตนะครับสำนักงานเขตสายไหมประมาณหกร้อยเมตรจุดขึ้นลงทางด่วนสุขาภิบาลห้าประมาณสัก สองกิโลอ่าถ้าออกปากซอยสี่สิบสามไปเลี้ยวซ้ายก็จะไปตลาดวงศกรนะครับประมาณสัก สี่กิโลนะครับประมาณสี่กิโลนี่แปลงนี้แปลงนี้ หน้ากว้างติดถนนเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสองเมตรนะครับก็จุดเริ่มต้นแนวเขตจากรั้วบ้านหลังนู้นเลยนะครับมีบ้านสวยๆขนาดสองข้างเลยอ่าจุดแนวรั้วมาถึงนี่เลยนะครับประมาณ ประมาณยี่สิบสองเมตรมาถึงเนี่ยหมุดแดงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านในลึกเข้าไปด้านในประมาณสักเจ็ดสิบหกเมตรนะครับอันนี้เป็นถนนสาเอ่อถนนส่วนบุคคลนะครับถนนส่วนบุคคลลึกเข้าไปประมาณ เจ็ดสิบหกเมตร ถมแล้วนะครับถมแล้วแต่ต้องถมเพิ่มอ่าบางจุดก็ยังต่ำอยู่นะครับนี่แบบนี้ถมแล้วบางส่วนแล้วกันอ่าคร่าวๆประมาณนี้ นี่เลยนะครับสวยๆสวยๆเลยท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีบ้านรายล้อมหมดเลยนะครับฝั่งตรงข้ามก็สวยนะบ้าน สวยทั้งนั้นเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินแปลงย่อมๆนะครับละแวกนี้แถวสุขาภิบาลห้าสายไหมวัชรพลเพิ่มสินนะครับก็ลองแวะเวียนมาเยี่ยมชมแปลงนี้ได้นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่อยู่ในซอยสุขาภิบาลห้าซอยสี่สิบสามนะครับก็ฝากกันไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่ดินสวยๆแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย